ท่านผู้ว่าและท่านผู้การนะครับท่านให้นโยบายมาว่าไม่ต้องมาขอนะครับเพราะว่าขอแล้วคงไม่ให้ถ้าให้ก็เดี๋ยวก็ขอกันใหญ่นะครับพรรคพวกกันอะไรก็ขอกันใหญ่ถือเป็นนโยบายนะครับอยากจะให้ท่านใช้มาตรการของด่านชุมชนเนี่ย นะครับช่วยด้วยนะครับ อุบัติเหตุ หลักๆเนี่ยนะครับบางทีจะเกิดในพื้นที่ชุมชนด้านใน นะครับเนื่องจากว่ามีงานรื่นเริง นะครับหรือกินอยู่ตามบ้านก็ดีนะครับพอกินเสร็จปรากฏว่า โซดาหมดนะครับน้ำแข็งหมดนะครับหรือว่ากับแก้มหมดนะครับ ก็ต้องออกไปซื้อ นะครับตอนนี้ด่านชุมชนเนี่ยสำคัญ นะครับ ถ้าท่านหาวิธีป้องปรามได้นะครับก็อาจจะตักเตือนว่าเมาแล้วอย่าออกมาซื้อเลยนะครับเดี๋ยวดีลกับร้านค้านะครับให้เขาวิ่งไปส่งให้ที่บ้าน นะครับเขาอยู่ในชุมชนอยู่แล้ว นะครับคนขายก็ดีนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้น ตอนนี้ถ้าท่านเตือนนะครับหรือว่ามีคนเมามาซื้อของเนี่ยเขาไม่ฟัง นะครับเขาบอกเขาจะไปนะครับ ท่านก็สามารถแจ้งตำรวจนะครับเราจะมีชุดปฏิบัติการอยู่ ทุกอำเภอนะครับ ท่านแจ้งมาที่191เลยนะครับรับรองตำรวจไปถึงไม่เกิน5 นาที นะครับและนโยบายของท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าและท่านผู้การนะครับท่านให้นโยบายมาว่านะครับถ้ามีการจับ เมาแล้วขับเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ก็ขอความร่วมมือว่าไม่ต้องมาขอนะครับเพราะว่าขอแล้วคงไม่ให้ นะครับให้ไม่ได้นะครับถ้าให้ก็เดี๋ยวก็ขอกันใหญ่นะครับพรรคพวกกันอะไรก็ขอกันใหญ่ถือเป็นนโยบายนะครับส่วนที่สองนะครับ ก็อยากจะฝากทางสาธารณสุขนะครับทางพี่หมอนะครับ กรณีที่ มีคนเมาหรือมีอุบัติเหตุนะครับ พวกที่เขารู้เยอะนะครับเขาไม่เข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับเขาไม่เข้าเอกชนเพราะว่าเมาแล้วขับโดนแน่นะครับอยากจะให้ทางสาธารณสุขเนี่ยช่วยประสานกับโรงพยาบาลเอกชนของเราเพราะมีอยู่ที่หนึ่งช่วย ประสาน ทางตำรวจหรือตรวจแอลกอฮอล์ให้หน่อย นะครับถ้าประสานทางตำรวจเนี่ยถ้าผู้บาดเจ็บเนี่ย ยังสามารถเป่าได้นะครับเราก็จะมีชุดจราจรไปเป่าให้ นะครับแต่ว่าถ้าเป่าไม่ได้เนี่ยจะต้องเจาะเลือดก็ต้องรบกวนทางเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยนะครับของโรงพยาบาลเอกชนนะครับช่วยเจาะให้
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ